สวัสดีครับ FC แฟนคลับ แฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โหนะครับ FC ทุกท่าน เป็นเรื่องใหญ่แล้วนะครับ หลังจากที่มีคลิปพระเอกลิเกและทีมหมอลำพอพอนะครับ ที่ไปเต้นลิงเต้นค่างที่หน้าพระธาตุพนม ทำเอาชาวนครพนมนี่ถึงกับเดือดเลยนะครับ ที่ได้เห็นคลิปวิดีโอนี้หลุดออกมาให้ชาวบ้านเขาได้เห็น ให้คนในพื้นที่เขาได้รับรู้นะครับ ทั้งๆ ที่คลิปนี้ถ่ายไว้นานแล้วนะครับ แต่เมื่อมันได้หลุดออกมาให้ชาวบ้านเขาได้เห็นนะครับ ภาพที่กลุ่มศิลปินเหล่านี้ไม่เคารพสถานที่ ไม่ให้เกียรติสถานที่ ทำให้ชาวนครพนมนี่ร้อนกันสุดๆ เลยนะครับ FC ทุกท่าน โดยล่าสุดเพจกูอีแฉบวกหมดไม่สนใคร V4 ก็ได้โพสต์ข้อความว่า ตอนนี้คนนครพนมลุกเป็นไฟ โกรธแค้นที่พ่อลิเก ไม่เคารพสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ ไม่สัมมาคารวะ ไม่สำรวม ไม่ให้เกียรติ นี่แหละนะนะครับ คนที่ไม่มีความคิด ไปทางไหนเละทางนั้นนะครับ FC ทุกท่าน ยิ่งทำให้ชาวบ้านเขาทุกข์ร้อนใจกับการกระทำของกลุ่มศิลปินเหล่านี้นะครับ มันไม่เป็นผลดีแน่ๆ เลยนะครับ FC ทุกท่าน ในอนาคตของกลุ่มศิลปินวงนี้นะครับ และก็เพจอีกี้ของแท้ก็ได้โพสต์ข้อความว่า ชาวบ้านในจังหวัดนครพนม ร้องทุกข์เกือบ 100 คน อยากให้ศิลปินหมอลำท็อปวัน ระวังมากกว่านี้ พระธาตุพนม เป็นที่ซึ่งไว้กราบไหว้สักการะบูชา ไม่ใช่ที่ที่จะไปใช้แสดงการเต้นแบบอุบาทว์มั่วซั่ว ร้องขอให้หมอลำพอพอและชาวคณะมากล่าวคำขอโทษต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบ้านของเมือง หลังจากมีภาพวิดีโอเบื้องหลังหลุด ทั้งๆ ที่ถ่ายทำ MV ไปเป็นเดือนแล้ว เป็นเหตุทำให้ชาวบ้านลุกฮือ ปล นี่ไม่ใช่เรื่องระดับหมอลำเด้อ นี่คือทุกข์ต่อจิตใจของคนในพื้นที่ เป็นเรื่องความไม่สบายใจ งานนี้แม่ใหญ่ต้องมีแอคชั่นต่อทุกข์ร้อนของคน เนื่องจากคุณไม่ให้เกียรติสถานที่ซึ่งเป็นผู้คนเคารพและเทิดทูนบูชา เขาบอกเกิดมาไม่เห็นไผเฮ็ดนะครับ FC ทุกท่าน เรียกได้ว่างานเข้าอีกแล้วนะครับ ลิเกพาซวยจริงๆ เลยนะครับ ชาวคณะหมอลำพอพอ ต้องเจอปัญหาดราม่าไม่สิ้นสุดนะครับ เจอกระแสดราม่าจากชาวนครพนม ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยนะครับ FC ทุกท่าน ชื่อเสียงเสียหายหมดนะครับ เป็นอุทาหรณ์อย่างดีเลยนะครับว่าจะทำอะไรนะครับ แต่ละแห่งแต่ละสถานที่นี่มันต้องมีความรอบคอบ ให้ความเคารพต่อสถานที่ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าสักจะทำอะไรก็ทำโดยไม่เกรง นะครับ ไม่ให้เกียรติสถานที่นะครับ FC ทุกท่าน งานนี้ไม่ใช่งานเล่นๆแล้วนะครับ เรียกได้ว่าคนในพื้นที่ลุกฮือไปร้องเรียนกันแล้วนะครับ FC ทุกท่าน เราไปอ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันนะครับ ที่พวกเขาแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจของ กุยแฉบวกหมดไม่สนใครนะครับ FC ทุกท่าน โดยคอมเมนต์แรกผู้เขียนเพจกุยแฉบวกหมดไม่สนใคร V4 คอมเมนต์ว่าร้อนเลยมึงนะครับ แล้วก็แชร์คอมเมนต์ของ ชาวนครพนม บอกว่าในฐานะคนนครพนมไม่พอใจเป็นอย่างมากกับการกระทำของนักร้องกลุ่มนี้ ต่อให้พวกมึงจะกราบขอขมาขอโทษสักร้อยล้านครั้ง พวกกูชาวนครพนมจะไม่ให้อภัยพวกไม่มีสามัญสำนึกอย่างพวกมึงเด็ดขาดนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าคอมเมนต์นี้เดือดเลยนะครับ ชาวนครพนมนะครับ คนในพื้นที่เขา รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า สะใจคักอีแก่นั่น แก่แล้วแก่เลย แทนที่จะบอกผัวปล่อยให้เต้นเป็นลิงเป็นค่างนั่นละ เตรียมตัวรับทัวร์ลงได้เลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคอมเมนต์นี้ไปเม้นที่เฟซ เมียมันหน่อย แม่อยากเห็นติ่งดิ้นนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเต้นกะโหลกกะลาจะใช้กับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทุกที่ไม่ได้ เอาไว้ใช้ที่บ้านกับบนเวทีเนาะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ที่แสดงกล้ามดากค่ะ ขอบคุณค่ะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าดูสินางจะออกมาขอโทษไหม หรือจะเงียบนางจะบอกเราทำอะไร เรารู้อยู่แก่ใจที่ที่ตรงนั้นเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ ชาวบ้านเขาคลานเข้าไปกราบไหว้ ไม่ใช่ให้มาเต้นปัญญาอ่อน ไม่รู้กาลเทศะ อยากถ่ายไปถ่ายยืนเต้นริมแม่น้ำโขงนู่นนะครับ FC ทุกท่านคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเดี๋ยวติ่งก็จะบอกซนจังได้เอ็นดูนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเชื่อเถอะคนแบบนี้ไม่มีการออกมาขอโทษแน่นอน หรือถ้าออกมาก็คือทนแรงกดดันไม่ไหว ไม่ใช่เพราะรู้สึกผิดจริงๆนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่เคยมีใครไปเต้นอะไรหน้าพระธาตุแบบนี้ ไม่รู้ความไม่รู้หนังสือคักอีนางอันนี้นะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสาบานจะย้อนเข้าตัวตลอดนะครับ FC ทุกท่านคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจากใจคนนครพนม พระธาตุพนมเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เชื่อว่าใครทำดีย่อมได้ดี แต่ใครที่ทำไม่ดีนั้น รอรับผลกระทำของตัวเองได้เลยนะครับ FC ทุกท่านคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราเคยไปขอพรบ่อยๆศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าบักปัญญานิ่มเอ้ยมึงอย่ามาเหยียบเด็ดขาดนครพนมลบหลู่เพิ่นคักใส่หัวไปทั้งกลุ่มนั่นละ ปึกบ่ได้หนังสือคักนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าห้ามไปเลยจ้า คนกลุ่มหมอลำวงนี้ มันพากันบ่มีความรู้จักอย่าง ที่ไหนควรที่ไหนบ่ควร ปัญญาอ่อนแท้ๆ นะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเห็นด้วยค่ะนะครับ อันนี้ก็เป็นเหล่าชาวบ้านในพื้นที่นะครับ ที่คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ FC ทุกท่าน หลังจากที่ได้เห็นคลิปลิเกนะครับ เต้นลิงเต้นค่างนะครับ FC ทุกท่าน